สวัสดีครับ อยู่กับผม NoteSecret อีกแล้วนะครับผมกับเกม Seven Knights 2 นะครับผมอ่ะ นี่ครับ ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงแมงป่องยักษ์ แคสดอมแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำไกด์ก่อนหน้าเลยนะ ก็คือผมเล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงนี่แหละ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่า เดี๋ยวผมคงต้องหยุดที่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ผมก็คือแบบมาถึงปุ๊บผมก็เลย อ่ะจัดทีมเพื่อที่จะทำคลิปที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ ไกด์ก็คือ กิกันเทอุสระดับยากมากนั่นเองนะครับผมโอเคก็ ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับผมสำหรับกิกันเทอุสระดับยากมากนะครับ มาแนะนำตัวกันเลยนะครับผม ตัวแรกครับเดลโลนนั่นเองนะครับ ตอนนี้อาวุธบวก20แล้วนะครับเพิ่งเคาะติดไปนะ แล้วก็ตัวต่อไปครับคารินเป็นฮิวแล้วก็พิเศษแท้งอีกแล้วนะฮะคารินผมเป็นแท้ง ผมพยายามคิดแล้วว่า ผมจะทำยังไงดีให้ ตัวอื่นแท้งเพราะว่า damage มันจะไม่ทันไงใช่ไหมแต่คือพอดีแบบว่า ผมหาวิธีอื่นไม่ได้จริงๆว่ะนอกจาก จะให้คารินแท้งนะครับแต่บอสในระดับยากมากเนี่ย มันจะไม่ได้ตีคารินอย่างเดียวแน่นอนเพราะว่าในทีมเนี่ยไม่มี ยั่วยุเลยสักตัว เพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมไว้เลยนะฮะว่า อารมณ์มันจะคล้ายๆกับลิซาเดียขั้น10ที่ผมเคยลงไว้นั่นก็คือ บอสตีตัวไหนเราต้องคุมตัวนั้น แต่ คารินเนี่ย โอกาสที่คารินจะติดเผาไฟ จะน้อยที่สุดเพราะว่าคารินจะมี passive ป้องกันสถานะผิดปกติทั้งหมด 23% ให้แก่ตนเองนะครับซึ่ง ผมก็เลยเอาคารินเป็นแท้ง เพราะว่าคารินเป็นแท้งเนี่ยพวกแบบเวลาเข้า cutscene เวลาอะไรเงี้ยพอมันตัดจาก cutscene มาคนที่โดน damage คนแรกคือคาริน เริ่มมาปุ๊บ เริ่มดันมาคนที่โดน damage คนแรกก็คือคาริน แน่นอนมันเลยทำให้ คารินเนี่ยโดน damage เยอะกว่าคนอื่นๆอีกอย่างก็คือมันทำให้ อะไรนะมันทำให้ เรียกว่าไงมันทำให้โอกาสที่ตัวอื่นที่จะโดน damage น้อยลงไปนะครับเพราะว่าตัวอื่นมันไม่มีการสถานะเนาะมันก็จะติดสถานะกันง่าย พอติดเผาไฟก็คือตายติดเผาไฟก็คือตายนะครับ อันนี้ก็เลยเราก็เลยต้องให้คารินมาแท้งอีกแล้วนะครับผมรับบท แม่นางแท้งจำเป็นจริงๆนะแล้วคือผมไม่คิดเลยว่าผมคิดว่าหลังจากนี้จะทำยังไงดี คือคารินเนี่ยแท้งไปแล้วในดันเผาไฟ แล้วถ้าไปถึงลิซาเดียเนี่ย คารินต้องแทงอีกไหม แคทดอมนี่ก็เหมือนกันที่ติดพิษเนี่ยคารินต้องแทงไหม ยังไม่รู้นะยังไม่ได้เล่น โอเคแต่ที่ผ่านมาแล้วนี่คือ นี่ครับพ่อแม่นางคารินเลยครับอย่าลืมนะครับอัพศักยภาพให้นางด้วยนะครับสุดยอด เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์ที่สุดแล้วนะทั้งแทงทั้งฮิวทั้งชุบชีวิตนะครับผมเหลือแค่ damage แล้วแหละที่ไม่ได้ทำนะครับแต่ถ้าตีบวกของเยอะก็ damage อยู่นะ แต่คารินรอบนี้ผมไม่ได้ใส่เซตแทงนะครับผมใส่เป็นเซตลด cooldown กับเซต เลือดนะครับ2 cooldown เอ้ย3 cooldown 2เลือดนะครับคือ ผมรู้สึกว่ากิกันเทอุสไม่ได้ตีเราบ่อยแล้วก็ กิกันเทอุสจะตีเราแบบ fix ซึ่งแบบว่าเราสามารถหลบได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มันจะมี trick เล็กๆน้อยๆแต่คืออารมณ์เดียวกับ แกลเบโลไอ้ลูกน้องกิกันเทอุสเลยนะครับดันเนี้ยคือเล่นแบบ เล่นคล้ายๆกันเลยนะวิ่งบ่อยมากถ้า damage ไม่พอหรือว่า damage ไม่ทันยังไงนี่ เล่นยากอยู่พอสมควรครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ อีกตัวที่ขาดไม่ได้เหมือนกันคือเรนนะครับผมใช้เรนสีฟ้านะใช้สีขาวก็ได้แต่ผมใช้สีฟ้านะครับผมมีสีฟ้าปั้นมาแล้วเวล40แล้ว ใส่เซต critical นะครับผม ประดับนี้เพิ่งได้มานะประดับต่างหูยอดมนุษย์นี่คือเพิ่งได้มาจากดันนั่นแหละ มันแจกมานะครับก็คือรู้สึกว่าแบบโอ้ เรามีแล้วเราได้ซ้ำมาใส่ไปอะไรประมาณนี้นะแต่จริงไม่ใส่อันนี้นะถ้าลงในลงดันที่จริงผมใส่อันอื่นนะครับแต่อันนี้ผมเพิ่งได้มาก็เลยเอามาใส่ โอเคก็ skill ก็แน่นอนครับเลนไม่ได้ทำอะไรมากเอามาขัดบอสอย่างเดียวเลย แต่มันมีอีก trick หนึ่งที่เพื่อนผมลอง คือ ใน dungeon เนี่ยน่าจะใช้ไม่ได้มั้งเพราะว่าบอสน่าจะ ulti หลายรอบเนาะให้เรากดขัดอะแต่ว่าเหมือนในระดับยากระดับยากมากเนี้ยมันจะ ulti แค่รอบเดียวให้เราขัดแค่รอบเดียวเพราะฉะนั้นระหว่างที่มันจะขัดอ่ะมันมีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่ทำให้คุณเป็นอมตะทั้งทีม นั่นก็คือวอลเดอร์นะครับนี่ครับกดใช้แล้วจะต้านความเสียหายให้แก่พันธมิตรทั้งหมดเวลา2วิ เพื่อนผมบอกว่าใช้ได้นะแต่ผมยังไม่ได้ลอง นะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนผมบอกว่าใช้ได้ เพื่อนผมเพิ่งใช้เมื่อวานเนี้ยแล้วก็คือแบบกิกันเทอุสกดขัดแล้ว เขาไม่ได้เอาเลนลงไงเพราะว่าเขาอยากจะ boost damage ให้ตายไวๆจะได้ไม่ต้องมานั่ง หลบ skill อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเขาใช้วอลเดอร์กด ปึ้งแล้วมันได้นะครับ นะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะผมมาทำแบบพื้นฐานแล้วกัน คือแบบบางคนก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงอะเนาะวอลเดอร์อะไรเนี่ย แต่ส่วนใหญ่น่าจะมีแหละแต่บางคนก็ไม่มี เพราะฉะนั้น เราก็จะมาเล่นแบบบ้านๆเนี่ยครับหลบ skill หลบอะไรกันนะครับเพราะว่า แน่นอนนะการทำไกด์ของเราต้อง เน้น mechanic เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับผมโอเค mastery นะครับ mastery ก็เป็น55 35ครับป้องกันนอกนั้นโจมตีหมดเลย อุ้ยอันนี้ผมลืมเปลี่ยนมันลงด่านมานะครับ นอกนั้นเป็นโจมตีหมดเลยนะครับ และอีกอย่างพิเศษที่พิเศษ ผมอัพ mastery เวล65แล้วนะครับไอ้กันสถานะ ผิดปกติ 5% เนี่ยกับ เพิ่มความเสียหายที่สร้างแก่ศัตรูนะครับ 15% นะครับถามว่าทำไมถึงอัพเพราะว่าเอามาลองฮะเอามาลองว่า มันจะกันได้ดีไหมเราจะเล่นแผนเดิมได้ไหมโดยการเอากิลาฮานมาแทงเหมือนเดิมได้ไหมสุดท้ายไม่ได้ผมต้องเอาคารินมาแทงเหมือนเดิม คือมัน 5% มันไม่เพียงพอต่อการที่บอส ต่อการที่จะป้องกันสถานะผิดปกติที่บอสจะทำใส่เราได้ เราก็ต้องมาวัดดวงกันเหมือนเดิมคือถ้าสมมติบอสหันไปตีตัวอื่น อย่างเช่นบอสหลุดจากเป้าคารินไปบอสไปเล็งกิลาฮานบอสไปเล็งเลนอย่างเงี้ยเล็งเดลโลนอย่างเงี้ย พวกนั้นจะติดไฟไหม อันเนี้ยต้องวัดดวงจริงๆแต่ที่สำคัญคือเราจะวัดดวงน้อยหรือวัดดวงมากมันอยู่ที่ตัวกันสถานะของคุณนะ คือถ้าตัวกันสถานะของคุณเวล50แล้วก็เพิ่ม level skill เต็มที่เนี่ย ไม่อย่างน้อยมันก็กันได้ 70% ไงใช่ไหม 70% ก็ถือว่าเยอะนะครับ 70% น่ะ ถึงจะไม่ได้แบบว่าเยอะมากแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนี่แหละอันนี้สำคัญนะครับผม อยู่ที่ mastery ด้วย ผมว่าไม่ต้องอัพ65ก็ผ่านได้ แต่ถ้ามี65คุณจะอุ่นใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็เลย ลองอัพดู ผลปรากฏว่าก็ไม่ได้ต่างกันมาก นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ ผมว่ามัน มีผลต่อการติดสถานะของอัศวินนะครับคือชุดเกราะเนี่ยแหละ ยิ่งชุดเกราะเรามันไอเนี่ยยิ่งชุดเกราะเรามัน อะไรวะ ยิ่งชุดเกราะเรามีพลังป้องกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอกาสติดสถานะ มันก็จะแบบน้อยลงอันนี้ผมคิดไปเองแต่มันเป็นมันก็เป็นแบบนั้นแหละ เพราะว่าตัวที่ติดสถานะบ่อยสุดในทีมผมคือเลนไม่รู้มันจะติดอะไรนักหนาคือเลนใส่ของประมาณเนี้ย ติดบ่อยบ่อยเดโลนี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ติดเหมือนกัน แต่ที่สำคัญกิลาฮานนะกิลาฮานนี่เป็นการไฟประเภทไหนว่าติดบ่อยติดบ่อยจนหัวร้อนอ่ะเพื่อนผมนี่หัวร้อนเลย เจอกิลาฮานติดไฟเข้าไปนะ <laughs> กิลาฮานไม่ควรติดไฟนะ โอเค อ่ะพูดมาเยอะมากแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะว่า ดันนี้มันยาก หรือง่ายหรือว่ายังไงแค่ไหนมันจะเหมือนในขั้น10ไหมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาโอเค เดี๋ยวผมจะค่อยๆ pause เป็นฉากๆเหมือนเดิมนะครับ ให้คารินมาถึงให้คารินเดินมาก่อนเพื่อนเลยนะครับเราบังคับเองก็ได้เดินบังคับเองให้เดินมาถึงก่อนเพื่อนเพราะว่า บอสจะโจมตีตัวแถวหน้านะครับผมอย่าให้บอสเดินนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดนะเดี๋ยวมันจะหลุดไปเป้าอื่น เพราะฉะนั้นฮิตแรกทุกตัว ฮิตแรกเป็นฮิตวัดใจเลยจะติดเผาหรือไม่ติด <laughs> โอเค หลังจากฮิตแรกเราก็จะเอาคารินไปอีกฝั่งไปแท้งเหมือนเดิมนะครับผมแต่ ใครที่มีเดลโลนต้องระวังนะครับอย่าไปหลังบอสอย่าเอาคารินไปหลังบอสเพราะว่าเดลโลนมันจะไปหลังบอสก่อนคารินนะ คอยดูเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ยมันไปแล้ว ปึ๊บเห็นไหมมันไปแล้วเราก็จัดให้ดีครับผม นี่ผมโดนไป2ฮิตเลยนะแต่ไม่ติดแข็งเอ้ยไม่ติดไฟก็ไม่เป็นไรครับ บอสจะตี3ทีหลังจากนั้นบอสจะกระโดด หลังจากกระโดดจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากกระโดด คุณต้องโฟกัสให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าบอสจะออก skill หมู่ skill หมู่ใหญ่ของเขา มันจะมีประมาณ3แบบมั้ง skill หมู่ นะมาดูกันหลบปึ้มหลบกระโดดเซต สิ่งที่ผมทำ คือผมรีบเอามายืนกับเพื่อนๆแล้วก็รวมอัศวินดูดิแล้ววงแดงขึ้นพอดี ทำให้คุณเนี่ยจะสามารถหลบทัน แล้วก็หลบได้ครับผม ต้องมีสมาธินะต้องเพ่งดีๆนะครับต้องสังเกตด้วยว่าบอสทำอะไรอยู่ แล้วก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งเอาไปตีเด็ดขาดจนกว่าบอสจะตีธรรมดา ตีธรรมดามันมี3แบบเนาะมีสับมียิงปืน แล้วก็มีตวัดไอ้ที่แบบเป็น180องศาเนี่ยสมมุติบอสเริ่มสับปุ๊บ เราจะสามารถทำ damage บอสได้โดยที่ เราจะไม่โดนอะไรเลยและแทงก็ทำหน้าที่ได้ตามปกตินะครับคือมีโอกาสแค่บอสตี2ฮิตอ่ะก่อนที่บอสจะโดดอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเราก็ผมก็ปล่อยมาตีครับเนี่ยตีครั้งที่2ของบอสนะครับครั้งที่3ต้องเป็นยิงปืน ตึ้ม หลังจากนั้นบอสจะกระโดด พอกระโดดปุ๊บ เหมือนเดิมเอาไปหน้ารวมอัศวินไว้แล้วดูว่าบอสทำอะไร บอส skill หมู่เรารีบลากหลบ แล้วก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งปล่อย แต่เนี้ยบอสตีธรรมดาผมเลยปล่อยไปละ นี่ผมเผลอเหมือนกันนะแต่คือบอสตีธรรมดาแต่ถ้าสมมติหลังจาก skill หมู่แล้วบอสยังไม่ตีธรรมดาใส่เราเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยนะครับพอมันรีเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ คารินจะกลับมาแทงให้นะครับ ปึ้ม ยิงปืน สับ ปุ๊บแล้วบอสจะโดด จะเหมือนเดิม พอโดดปุ๊บผมก็จะรวมอัศวินรอเลยนะครับผมแล้วก็ดูว่าบอสทำอะไรอันนี้คือบอสยิงรอบๆแล้วบอสก็ใช้ skill หมู่ครับเนี่ยเห็นไหมถ้า หลังจากกระโดดแล้วบอสยังไม่ได้ตีธรรมดาใส่เราอย่านะครับอย่าปล่อยเห็นไหมมันจะ skill หมู่ต่ออีกต่างหาก เนี่ยอันเนี้ยบอสได้สับธรรมดาแล้วพอบอสตีธรรมดาผมปล่อยเลย ส่วนใหญ่มันใช้ประมาณ2ท่าแล้วก็ พอใช้ประมาณ2ท่าเสร็จมันจะไอ้นี่ใส่เรา ตีธรรมดา นี่อันนี้เลนนะครับเลนเป็นคนแทงผมก็ต้องบังคับเลนนะ นี่โดน skill หมูฮะ เห็นไหมเนี่ยแล้วมันวิ่งมาทำอะไรถ้ามันวิ่งมาตีธรรมดาปล่อยได้เลยแล้วก็แทงเหมือนเดิมตัวไหนเป็นคนแทงดูให้ดีๆ นี่มันเปลี่ยนเป็นคารินนะเปลี่ยนเป็นคารินผมชอบเลยเพราะว่าเพื่อนๆเราจะได้ไม่ติดไฟแน่นอน 100% พอมันโดดปุ๊บ โอ้ขอพักหน่อยพอมันโดดปุ๊บระวังเหมือนเดิมนะครับเอาคารินเดินไปใกล้ๆเพื่อนๆแล้วก็กดรวมอัศวินรอ มันทำอะไรก็ดูดีๆอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเห็นไหม เนี้ยมันโดดต่อ เห็นไหมมันยังไม่ตีธรรมดานะเราห้ามนะเห็นไหมผมยังไม่ปล่อยเลยผมก็มีสะกิดสะกิดบ้างแต่คือผมจะระวังตลอดเวลานะผมตราบใดที่บอสยังไม่ตีธรรมดาอันนี้บอสตีธรรมดาครับ คือยิงปืนไปแล้ว1นัดแล้วก็ฟาดใส่เดโลนนะ ฟาดตรงๆคือใส่เดโลนผมไม่ค่อยชอบเลยแม่งทำให้เดโลนต้องมานั่งหลบ damage อะ เนี่ยเห็นไหม หลังจากนั้น skill หมู่ครับ จำไว้นะว่า ถ้าบอสยังไม่ตีธรรมดาใส่เรามันจะ skill หมู่ไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันเนี้ย ตึมอันเนี้ยถ้ามันยิงเนี่ยคือมันตีธรรมดาละ มันก็ฟาดไปกิวละฮานรอบนี้ไปกิวละฮานโอ้โหไปแม่งทุกตัว ไงล่ะ เอาเลนหนีก่อนโดนใส่อีกหลบได้ skill หมู่ครับ skill หมู่เสร็จทำอะไรต่อระเบิดไอ้เนี้ย skill เนี้ยต้องระวังเลยโคตรๆหลังจากนั้น บอสทำอะไรต่อยังบอสยังไม่ตีธรรมดาแต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถมาตีได้แหละ เพราะว่าเรามันเป็นพื้นที่แบบ3ช่องเล็กๆกันเนาะเราเอามาตีได้นะครับ เดี๋ยวบอสตีธรรมดาครั้งที่2ครั้งที่3ไม่ดีกว่าแล้วก็โดดพอหลังจากโดดเสร็จ อันนี้ เนี่ยเห็นไหม skill ผมก็ยังไม่ปล่อยนะเห็นไหมเพราะมันยังไม่สุดครับมันยังไม่จบรอบคือการจบรอบของมันคือ การที่มันใช้ skill จนเสร็จหมดแล้วกลับมาตีธรรมดาถ้ามันกลับมาตีธรรมดาปุ๊บเนี่ยคือโอเคอันนี้คือหมดละ ปึ้มอันนี้โดดมาทับเลนตายนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเรายังไม่เคยชุบใคร cooldown เราพร้อมมากเราก็ทำการขัดบอสนะ จังหวะเนี้ย จังหวะที่ไล่เนี่ยเพื่อนบอกว่าใช้วอลเดอร์ได้นะครับผมแต่นี่คือ เรามาทำไกด์เราจะลักไก่ไม่ได้เราต้องจัดเต็ม <laughs> ประมาณนี้แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆผมก็ใช้แหละ แล้วผมก็จะมาบอกว่าทำไมผมถึงใช้ดีนะอะไรเงี้ยแต่นี่คือผมไม่ผมไหว <laughs> เห็นไหม โดดโดดก็เหมือนเดิมครับผมก็เตรียมฮะเตรียมรบอัศวิน เห็นไหม รบอัศวินวิ่งหนี ต้องมีสตินะครับต้อง active ตลอดเวลาครับผมนี่ขนาดแบบ ไอ้นี่นะ damage ยังแทบไม่ทันเลยเห็นไหมมันยังไม่ตีธรรมดาเนี่ยมันตีธรรมดาแล้วผมปล่อยเลย ปล่อยเลยพอมันตีธรรมดาผมรู้แล้วมันจะมาเข้า loop การตีธรรมดา3ครั้งของมันเนี่ยแล้วก็โดด พอโดดปุ๊บสบายสบายนะครับ ทำอะไรทำอะไรก็ทำไป เอ้ยหลบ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 เดี๋ยวไม่ทัน ตีธรรมดาเนี่ยถ้ามันเข้าตีธรรมดาปุ๊บเนี่ยเราปล่อยได้เลยอยากทำอะไรก็ทำเลยฮะเพราะมันตีธรรมดาแล้ว2ครั้งที่3แล้วมันก็จะโดดครับผม แต่นี่คือแบบสบายๆแล้วผมผ่านแน่นอนนะ นี่ไง จบไปอย่างสวยงามเพราะผมเสียชีวิตไปแค่ตัวเดียวก็คือเลนนั่นเองนะครับเสียชีวิตตอนสำคัญซะด้วยตอนบอสกระโดดกลับมาตรง ที่จะต้องกด ultimate นะครับถ้าคารินไปอยู่ตรงนั้นก็คือจบครับ <laughs> แต่พอดีดันนะ เลนไปอยู่โอเคเลยไม่โดนอะไรนะครับ ก็โอ้โหผมพูดไม่หยุดเลยนะ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนโฟกัสกับการหลบ skill นะครับแล้วก็สังเกตให้ดีครับว่าบอสทำอะไร สมมติบางทีแบบบอสกระโดดปุ๊บ skill หมู่แล้วอยู่ดีๆมันกระโดดมันมีอยู่รอบหนึ่งเมื่อกี้คือคุณต้องจำไว้ด้วยนะว่า บอสกระโดดมันจะใช้ skill หมู่ถ้ามันยังไม่กลับมาตีธรรมดาคุณห้ามปล่อยอัศวินไปตีเด็ดขาดไม่งั้นคุณระเบิดแน่นอนนะครับอันนี้คือ ประสบการณ์ผมเองนะครับเนี่ยแล้วเราจะได้ต่างหูยอดมนุษย์มานะซึ่งผม drop มาแล้วก็เลยมี2อันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันต่อในอีกคลิปวันนี้น่าจะมี2คลิปมั้งถ้าผมผ่านแคทดอมเดี๋ยวก็มีแคทดอมนะแต่ถ้าผมไม่ผ่านก็จะเจอกันอีกในหอคอยชั้น60นะครับผมซึ่งผมผ่านแล้วนะครับ โอเคไปเดี๋ยว วันนี้ก็ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ